หน้าจานอย่าบอกว่าไอเดียไม่มีจานเหรอแต่จริงๆมีด้วยดีด้วย
เออ มีกดดีด้วย
ดีด้วยอันแรกเลยเนี่ยคอแข็งแรง
สิ่งสำคัญเลยนะ
สิ่งสำคัญสำคัญอ่ะ
สังคังอ่ะ
อีสังคังมาก
อันนี้สิ่งสำคัญอ่ะ
อีสังคังมากเลยจานก็มี5 ฟุต
5 ฟุต
6ฟุต 7.5 เป็นรุ่นใหญ่
7.5 รุ่นใหญ่
ใช้กับงานระบบอพาร์ตเมนต์
อพาร์ตเมนต์ ครับ
วันนี้เราจะมาบอกของเรามันหันยังไงอาจจะคุ้นเคยกับแบรนด์อื่นศูนย์เนี่ยหัน7นาฬิกา
ครับ
มันจะลักษณะนี้เวลาติดตั้งแป้นมันจะขนาน
ครับ ครับ
กับพื้น
ครับครับ
ศูนย์จะหันประมาณ7นาฬิกา
ครับ
แต่จะมีตัวเดียว
รุ่นเดียว
ที่แตกต่างคือ ID 800
ตัวไหนอีกเนี่ย สวัสดีครับวันนี้รายการไอเดีย
กับเฮียเว้งครับ
วันนี้เราก็มาถ่ายทำในนอกสถานที่กันเป็นครั้งแรกเลยโอ้
ครับ ตื่นเต้นมากๆเลย
ตื่นเต้นไหมผมก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
เสียงรถดัง วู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 
<laughs> เป็นธรรมดา
ไม่รู้เราจะพูดได้หรือเปล่า
ได้ยังไง
ได้นะ
วันนี้ยังไงก็ทำรายการได้เฮียมีประสบการณ์แล้วไม่ต้องกลัวหรอกแต่วันนี้
เหรอ อ๋อ
เราเห็นอุปกรณ์ฉากหลังของเราที่เอามาเนี่ย
ครับ
อลังการอีกแล้ว
ครับ
ไอเดียนี่ทำอะไรอลังการทุกครั้งเลย วันนี้เฮียจะนำเสนอเรื่อง
อ๋อ หน้าจานอย่าบอกว่าไอเดียไม่มีจานเหรอแต่จริงๆมีด้วยดีด้วย
มีกดดีด้วย
ดีด้วยอันแรกเลยเนี่ยคอแข็งแรง
สิ่งสำคัญเลยนะ
สิ่งสำคัญสำคัญอ่ะ
สังคังอ่ะ
อีสังคังมาก
อันนี้สิ่งสำคัญนะ
อีสังคังมากเลยสิ่งสำคัญก็คือรักษารูปลักษณ์คงเดิมคอที่แข็งแรงประกับแน่นตัวนี้รัดแน่นเลยนะ
<laughs> เลย ของ ครับ
ใช้ประแจ
ประแจขัน
จะมีตัวล็อกคือบางครั้งนะเพื่อนช่างนะครับตัวประกับเนี่ยสำคัญเวลาเราขันเนี่ยน็อต4ตัวประกบแน่น
ครับ ครับ ครับ
นะครับตัวเนี้ยเราติดไปนานๆถ้าเกิดไม่ใช่แบบเนี้ย เวลาลมพัด หน้าจานจะเคลื่อนบ่อยมากเลย
ครับผมครับผม
เพื่อนช่างหรือลูกค้าเนี่ยก็อาจจะต้องไปปรับหน้าจานใหม่ฉะนั้นถ้าเป็นตัวเนี้ยจะแน่นกว่า
อ๋อ ครับผม
แล้วก็คอแข็งแรง
ครับ
นะครับอันนี้จาน5ฟุต
อันนี้สำหรับจาน5ฟุต
จาน5ฟุตชิ้นเดียวนะครับ
ไอเดียนี่มีกี่รุ่นเนี่ย
จานก็มี5 ฟุต
5 ฟุต6ฟุต
6ฟุต 7.5 เป็นรุ่นใหญ่
7.5 รุ่นใหญ่
ใช้กับงานระบบอพาร์ตเมนต์
อพาร์ตเมนต์ ครับ
คอนโดโรงแรมโครงหนา
โรงแรม
คอหนาคอใหญ่
ครับโอ้โห
ยกทิ้งหลังยอกเลยนะ ดู
<laughs> มันหนักจริงๆไงโอ้
เดี๋ยวผมจะค่อยดูนะจับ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 
เอาจับ
โอ
โอ้้ย
ย
แข็งมาก
เจ็บ
แต่
โคตรเลย
ถ้าเราดูจากเนี่ยแล้วนะเนื้องานเลยนะสุดยอด
นี่
นี่ดูด้านหลัง
ครับ
โอ้
น็อต4ตัวยึดก้มเงย
นี่ อย่างดีเลยนะเนี่ยน็อตอย่างดีเลย
ใช่แข็งแรงคอแข็งแรงมากเลยใหญ่ด้วย
ครับ
นะครับตัวนี้ตัวของ 7.5 เอ็กต้า
เอ็กซ์ต้า
ครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับงานอพาร์ตเมนต์คอนโดโรงแรม
อันนี้ก็คือรุ่นนี้ก็คือ5ฟุต
อันนี้5ฟุตนะครับ
นะ
5ฟุต
อันนี้ก็คือ6 ฟุต
6 ฟุตไหนผมหันอย่างนี้ป่ะ
นี่ เอามาหันทางนี้ดิ
เอาอย่างนี้นะ
เนี่ย6ฟุตนี
6 ฟุต
่
6ฟุตก็คอก็ใหญ่เป็นวงกลมเหมือนกัน เช่นเดียวกันนะครับ
นี่6ฟุตนี่ โอ้โห
โอ้ยโดนตีน
อันนี้อย่างใหญ่เลยอย่างใหญ่มาก
อย่างใหญ่นะครับ
แล้วแข็งแรงทนทาน
แข็งแรง 7.5 ไง
7.5
เราพูดสลับไปสลับมาก็ไม่เป็นไรนะ
ครับ
นี่ 7.5 ดู
นี่
เสาเดี๋ยวฟังนะฟังนะ
โอ้โห ยิ่งกว่านี้อีก
เสียงอ่ะ
ยิ่งกว่านี้อีก
เสียงมันบ่งบอกถึง
โอ้โห
ความแข็งแกร่ง
นี่มันนี่ดูดิ
อันนี้
โอ้โห
โอ้โห ความแข็งแกร่งแข็งแรงไม่มีแข็งมากนะครับเนี่ย
แข็งแกร่ง แข็งแรงมี ครับครับ
หนาด้วย
ครับ
นะครับ
อันนี้ก็ประมาณสัก3 นิ้วนะ
ใช่
ขอบมันเลย3 นิ้วอันนี้ก็ประมาณ
เส้นผ่าศูนย์กลาง
เส้นผ่าศูนย์กลางอันนี้ก็ประมาณสัก 2 นิ้วกว่า
3นิ้ว 2 นิ้ว 2 นิ้วนิดๆนะครับ
2 นิ้วนิดๆครับ
ตัวนี้หนักมาก เดี๋ยวหลังจะยอกซะก่อน
<laughs> โอ้
นี่หน้าจานเราอยู่นี่นะครับ
นี่หน้าจาน 7.5
ไม่เราซ่อนไว้เราซ่อนของดีเราต้องซ่อนโครงหนา
ครับ 6 ฟุต
6 ฟุตนี่ packing เราเป็นแบบนี้
packing
เรา packing แบบนี้นะครับ
นี่6 ฟุตนี่ แม
อันนี้สามารถส่งได้ทั่วประเทศนะเพราะว่า
่ ทั่วประเทศนะครับ
packing แบบเนี้ย
สัก
ทั่วประเทศสามารถสั่งกับเราได้เลยตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
ครับ
ก็สามารถที่จะสั่งได้
แม่วันนี้เรามีคนหนึ่งมาช่างหล่อมาหน่อยแม่มาหน่อย
มา
สวัสดีครับผม
ว้าว
อีสานนะครับอีสานอีสานครับ
สัญญาไว้ว่า
จะเว่าอีสาน
จะว่าว
จะว่าวอีสาน
เจ้าแล้ว
ว่าวแล้ว
ลาวแล้วช่างหล่อมีอะไรจะแนะนำอะไรบ้าง
LNB ไง LNB
มีใช่ไหม
ตอนนี้ 5G มาแรง
อ๋อ 5G มาแรงเหรอ
ครับค่าสอบถามมาเยอะ LNB ของเรามีประเภทไหนบ้าง
เอ้ยแล้วตัวเนี้ย
ตัวนี้ ID 800 จุดเดียวขั้วเดียว
ขั้วเดียว
ตัวเดียว
มีทั้งเวอร์ทั้งฮอ
เขาเรียกว่ากระเทยอ่ะรูเดียวมีทั้งฮอ
รู้เดียวมีสองหอ
และเวอร์
แล้วเวอร์
จุดตัดของ LNB อยู่ที่
ครับ
14 ลงหรือขึ้น
ลงกับขึ้น
ถ้าลงเป็นแนว
เดลวี
วี เนี่ยบอกแล้วให้ว่าวลาวว่าวไทยมันพูดไม่
มันไม่ถนัด
ไม่ถนัด
มันไม่ออกมันพูดไม่ออกว่าวไปเลย
มันไม่ถนัด
<laughs> สูงกว่าขึ้น
สี่ขึ้น
เป็นหอ
เป็นแนวฮอ
แนวฮอ
ครับ
1 จุดเหมาะสำหรับใช้กล่อง
ใช้ เครื่องหนึ่งต่อหนึ่งจุดครับ
ต้องบอกท่านผู้ชมนะหรือเพื่อนช่างเนี่ยระยะเนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะบอกได้ชัดเจน
ครับ
100% เอาว่าไกลจากสถานี
ครับตัวนี้
5G 3.5 เนี่ย
ครับ
ก็ยังไม่ได้ส่งแล้วก็เสายังขึ้นได้ไม่หมด
ยังไม่หมดยังไม่หมด
ความแน่นอนมันก็ยังไม่รู้ว่าจะใช้ได้ระยะไหน
ครับผม
ฉะนั้นเนี่ยเพื่อนช่างเอาไปติดเนี่ยเพื่อนช่างจะรู้ต่อไปประสบการณ์ก็เป็นผู้ก็สอนว่า
ครับ
อันเนี้ยทุกคนที่ไปติดใกล้ไกลประมาณไหนนะครับ
ครับผม
ใช่
5G มาเนี่ย
ใช่
ครับ
มันเป็นเรื่องใหม่ของทุกคน
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยมันไม่สามารถที่จะบอกระยะได้ 100% เราใช้คำว่าที่ห่างจากสถา
กำหนด ครับ
ครับ
นีคือเสาส่งโทรศัพท์มือถือ
เสาส่ง ครับครับ
นะครับ
ครับ
ตัวนี้
อีกตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง ตัวนี้ 820
อันนี้ 820
820
ยังอยู่ในนอกเมืองอยู่ นะยังใช้อยู่นอกเมืองอยู่ระยะห่างแต่เพิ่มมาเป็น2จุดนะครับ
เขาเรียกระยะห่างเสา เหมาะสำหรับใช้
อันนี้ก็มีทั้งเวอร์ทั้งฮอนี่ก็มีทั้งเวอร์ทั้งฮอใช่ไหมครับเนี่ย
ทั้งฮอและเวอร์อยู่ในตัวเดียวกันอยู่ในขั้วเดียวกันอันนี้
และเวอร์อยู่ในตัว
900 ขยับขึ้นมาอีกนิดนึง
900 ขยับ
รุ่นใหญ่เวทดีกว่าเก่าอีกครับตัวนี้เป็นรุ่น900ขั้วเดียวเหมือนกัน
ครับ
ให้เฮียอธิบายดีกว่าครับ
อ๋อ
ให้เฮียอธิบายครับ
ตัวนี้ ก็แตกต่างกันที่ว่าใกล้เสาหรือป้องกัน
ครับ ครับ
สัญญาณรบกวน 5G เนี่ยได้ดีที่สุด
อย่ารบกวน
ครับ
ใช้สำหรับที่ติดเสาหรือใกล้ๆเสาเลย
ใกล้ๆมองเห็นเสาอะมองเห็นเสาพี่ปูมองเห็นเสาไหม
มาอยู่เสา
เห็น
แล้วก็ใกล้ๆเลยตัวนี้ก็ใช้ได้ตัวนี้จะกินกระแสค่อน
ครับ
กระแสสูง
ข้าง สูงไอเดียก็มีการแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหากินกระแสสูงก็สามารถที่จะดัดแปลงหาวิธีแก้ไขได้
แก้ไข ครับผม
ครับ
ให้ดู EP ที่ผ่านมา
ครับ
ครับผม
ฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้
ครับ
ครับ
การที่จะใช้ LNB ที่กินกระแสเยอะมันมีความจำเป็น
ใกล้เสา
ครับ
เพราะมันกรองหลายชั้น2ชั้น3ชั้นแล้วแต่มันก็เลยกินกระแส
ครับ มีทั้งฟินตัวต่อไปครับเนี่ย920 2ขั้ว
ครับ
เหมือนกับรุ่นเดียวกับ900 ครับ
แต่แตกต่างกันที่
แตกต่าง2ขั้ว 2ขั้วเนี่ย2 ขั้ว
อ๋อสองขั้ว
ใช้ 2จุดด้วย
2จุดด้วยครับพี่ปู
มีเวอร์มีฮออย่างละจุด
ใช่ใช่เนี่ยอธิบายเพิ่นฟังนะครับ
ก็ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับใช้กับใกล้เสาส่ง
ครับผม ครับ
สัญญาณโทรศัพท์มือถือตัวนี้ป้องกัน
ครับผม
มองเห็นเสามองเห็นเสา
อันเนี้ยป้องกันได้ดีเป็นรุ่นใหญ่
ครับผม
แล้วก็กินกระแสเยอะแตกต่างกันที่
ครับ
ใช้ได้2เครื่องแต่ถ้าเพื่อนช่างเอาไปใช้ผ่าน multi-switch มันก็เดินสายได้เหมือนกันแต่เดินสายได้ไม่ยาว
ก็ ได้เหมือนกัน ครับ
ครับ
เท่าที่กับเราใช้ LNB แยกหอแยกเวอร์
แต่ตัวดีที่สุดคือตัวนี้เนี่ยผมชอบมากเลยไง
ชอบใช่ไหม
ครับผมชอบมากเลยครับแต่ไม่แต่งนะผมมีเมียแล้ว
ไม่ใช่ ไอ้ขอโอ้โหกูว่าแล้วกูกำลังจะบอกเขาหน่อยว่าถ้าชอบมึงก็ไปขอมันดิโอ้โห
โอ้ไม่ได้ครับเดี๋ยว
มันกลัวเมียมันกลัวเมีย
หมดเลย หมดเลยทีนี้ ลำบากเลยกูหากินไม่ได้แล้ว
ตัวนี้ แยกเวอร์เส้นหนึ่งห่อกับเวอร์แตกต่างกันนะครับไอ้เหี้ยอธิบายครับ
ไม่พ้นกู
มึงให้กูทุกที
ก็เป็น LNB แยกฮอแยกเวอร์
ครับ
ครับ
ที่ใช้สำหรับใกล้ๆเสาฮอ
อันนี้ฮออันนี้เวอร์
เวอร์
ครับ
มีฮอ
ก็ต้องมี
แน่นอนไม่มีเวอร์
ไม่มีเวอร์
ไม่มีเวอร์
มีเวอร์แน่นอน
ไม่มี
ไม่มีฮอครับ
ไม่มีฮอ โวลต์เปลี่ยนแนว
แนวก็
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนเป็นคนที่จริงใจและตั้งมั่นมีหัวใจที่มั่นคงแน่นอน
มั่นคงตัวนี้ใช้กับ multi-switch งานระบบนี่มาตรฐาน
ใช่ อันเนี้ยจะเจอปัญหามากเลยส่งมาเคลม
ครับ ส่งมาเค็ม
แต่จริงๆแล้วไม่เสีย
ไม่เสียไม่เสีย
เพราะว่าอะไรเปล่าเพื่อนช่างหรือลูกค้าบางครั้งเนี่ยชินเสียบ
เสียบรู
ฮอแต่ไม่ใช่เลขอะเป็นเวอร์ช่องรายการเป็นเวอร์
เสียบผิด ต้องรายการเป็นเบอร์ครับ
แต่เสียบรูฮอ
พอสัญญาณไม่มา
ดูไม่ได้ เฮียเสีย
ครับ
แต่จริงๆไม่เสียนะครับเราเปิดเครื่องรับสัญญาณดาวเทียม
ครับ ครับ
เป็นเวอร์เราต้องมาเสียบที่เวอร์
เสียบ
ที่เวอร์
เบอร์
เราเปิดฮอ
ต้องมาเสียบ
มาเสียบที่ฮอ
เสียบที่ฮอ
นะ
ฉะนั้นต้องสงสัยไว้ก่อนว่าไม่เสียเพราะอุปกรณ์พวกนี้เป็นอุปกรณ์ค่อนข้าง
ครับ ครับ
ดี พวกแยกฮอแยกเวอร์เนี่ยยังไงไงก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้
ครับ
ครับ
นะครับ ปัญหาที่เพื่อนช่างร้านค้า
ครับ
ครับ
นำส่ง LNB มาเคลมเนี่ย
ครับ
มันจะมีปัญหาเรื่องการหันหัว LNB หัวรับ LNB เนี่ย
หันหัว LNB
ครับหันแนวหันแนว
ที่แตกต่างกัน แต่ละยี่ห้อ
มันจะไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกัน
มันจะไม่เหมือนกันจะแตกต่างกัน
ครับ
วันนี้เราจะมาบอกของเรามันหันยังไง อาจจะคุ้นเคยกับแบรนด์อื่น
หันแนว ครับ
ไม่ว่า LNB แยกฮอแยกเวอร์
ครับตำแหน่ง
หันมุมตำแหน่งเนี่ยจะไม่เหมือนกันศูนย์เนี่ยหัน
ครับ
7 นาฬิกา
ครับ
ครับ
ทุกตัว
ครับทุกตัว
ฉะนั้นเนี่ยมันจะลักษณะเนี้ยเวลาติดตั้งแป้นมันจะขนาน
ครับ ครับ
กับพื้น
ครับ
ครับ
ศูนย์จะหันประมาณ 7 นาฬิกา
ครับ
แต่จะมีตัวเดียว
รุ่นเดียว
ที่แตกต่างคือ ID
ตัวไหนอีกเนี่ย
รุ่นนี้
800 ถ้าเราหันอย่างเงี้ย ศูนย์มันจะหัน
อ๋อ
4 นาฬิกา ฉะนั้นเพื่อนช่างบางทีมองแป้นเป็นหลักมันก็ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้แล้วเฉพาะรุ่นนี้เหรอครับเนี่ย
เฉพาะรุ่นนี้รุ่นเดียว
รุ่นเดียว
พี่ปูจัดการเลย
มันก็ต้อง
ต้องหัน
นะพี่ปู
หันอย่างนี้ เขาเรียก
เอาไอ้ตัวแป้นตัวนี้มาอยู่ด้านนี้
แป้นต้องตะแคง
มีอันเดียวเฉพาะ 800
800 แป้นต้องตะแคงศูนย์หัน 7 นาฬิกาเขาทำกันยังไงเอ้ยช่างหล่อลองได้ไหม
กลับไปดู เดี๋ยวได้ช่างรอก็ได้แล้วละ
ให้เฮียดีกว่าให้เฮียดีกว่าให้เฮียดีกว่า
ว่าวเราว่าวโลดเลย
ให้เฮียดีกว่าอ้าวไป
ไป
ไป
ดู
เดี๋ยวเราไปดู
เราไปดู
ครับ
มา
มา
เรามาทดสอบกัน
ตอนนี้เราเซตตัวหน้าจานไปแล้ว
ไปแล้ว
แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวิธีการในการที่จะติดตั้ง LNB ทำยังไง
ครับ
นะเดี๋ยวผมจะให้เฮียเป็นคนนำเสนอเลย
แต่ก่อนอื่นผมจะแนะนำเรื่องสายก่อนฮะ
ครับผม
ปกติแล้วเนี่ยเพื่อนช่าง
ครับ
ใช้ตัวเดิมสายเดิมแล้วเกิดการเสียหายก็ใช้สาย
ครับ
RG6 กัน
ครับ
แล้วมันก็จะงัดตัวรูเนี้ย
ตัวรูของไอ้ตัว
ตัวเนี้ยมันจะกว้างนะครับ
ก็จะทำให้เสียง่าย
ทำให้เสียง่ายฉะนั้นสาย
วิธีที่ดี
RG6 เนี่ยมันจะแกนมันจะใหญ่
ครับ ครับ
แล้วเวลานั่นมันจะงัด
ครับผม
รู
รูมันก็จะบาน
ก็จะบานถูกต้องรูจะบานนั่นแหละ
รูมันก็จะบาน
ทำให้ตัวเนี้ยเสียต้องเปลี่ยนกันบ่อยๆแล้วทำให้เสียเงินเสียทองเปล่าๆนะครับ
เสีย จะเปลี่ยนบ่อย ครับผม วิธีแก้เราจะทำไง
แก้ไขให้ถูกต้องนะครับตัวเนี้ยเป็นสายที่ดีเลยนะดีมากๆหัวเนี่ยอย่างดีแล้วก็หนา
ครับผมเรียกว่าหัวอย่างดี ครับ
แล้วเวลาเราเสียบไปเนี่ย
ครับ
มันไม่ค่อยล้าถ้าเกิดพี่ปูทำงานมากๆเนี่ยก็พกตัวนี้ไป
ครับมันจะไม่ล้า
มันก็จะไม่ล้านะครับ
คนละเรื่องคือถ้าพูดง่ายๆพูดง่ายๆคนละเรื่อง
<laughs> อ้าวไม่ คนละเรื่องเหรอ โอ้โหผมก็เลยเพลินไปก็สรุปแล้ว
คือพูดง่ายๆว่าอยากจะให้ใช้สายตัวนี้เพื่อป้องกันไม่ให้ไอตัวดูแจ็คเนี่ยมันบาน
แล้วก็แจ็คตัวเนี้ยมันจะเป็นตัว
มันดี
ชนิดอย่างดี
ราคาแพงไหมนะ
ทีเนี้ยเพื่อนช่างถามกันมาค่อนข้างเยอะ
ครับ
เฮียทำไมไม่เอาตัวนี้มาขายสายยาวเท่าไหร่
ครับ
มีสายอย่างดีหรือเปล่า
ครับผม
เราก็มานำเสนอว่ามันมีนะครับยาวเนี่ย5
ครับ
เมตร
5 เมตร
หัวแจ็คเนี่ยอย่างดี
ครับผม
เราจะขายพร้อมหัว2หัว
ครับ
สายยาว
สายด้วย
5 เมตร
ครับ
350 บาทสำหรับ
350 บาทครับไม่แพงเลย
เพื่อนช่างนะครับตัวนี้ดีที่สุดนะครับ
ครับผม
การติดตั้งจานดาวเทียม
ครับ
เราสามารถที่จะวาง ไว้บนนี้ก็ได้
ครับ
หรือเราจะปรับเราจะหันหน้าบังพวกนี้ก็ไม่เป็นไร
หันหน้าเข้าไปครับครับ ครับ
นะครับสัญญาณจะสูญเสียอยู่นิดหน่อยตัวเราเคลื่อนออกไปสัญญาณก็
ยังคง
ยังคนเดิม
เรื่องครับผม
การปรับสัญญาณเราจะปรับสัญญาณที่อ่อนที่สุด
ครับผม
สัญญาณที่ด้อยที่สุด
ครับ
ให้มันดีที่สุดนะครับแล้วมันจะเกลี่ยสัญญาณ
ครับผม ครับ
ที่แรงลดลงมันนิดหน่อยแต่ละยี่ห้อแนะนำแตกต่างกันไปแต่ของไอเดียนี่คือไอเดีย
ครับ ก็ มีแนวของแต่ละคน เราใช้วิธีนี้
แบบนี้นะครับปรับสัญญาณที่อ่อน
ครับ สัญญาณที่อ่อน
ให้ได้ดีที่สุด
ให้ได้ดีที่สุด
ยอมเกลี่ยสัญญาณที่แรง
ครับ ครับ
ด้อยลงมานิดหน่อย
ครับ
ฉะนั้นเราจะปรับวิธีนี้นะครับ
ครับผม
อ้าวเฮียนี่800มาแล้วครับไม่ใช่ขอเงินนะครับรุ่น800ขั้วเดียวเป็นกระเทยนะครับเฮีย
ใช่ อ๋อกระเทยนะ
เป็นกระเทยเป็นกระเทยนี่ละคนเต้นอาหารนี่ละ
ว้า ย ว้ายกระเทย
นี่แหละครับเฮีย
ไม่ใช่ไม่ใช่
รุ่นนี้ไม่ใช่ครับ
ไม่ เฮียทำอ่ะไม่เหมือน
ไม่ใช่กระเทยอ๋อ
หนูค่ะ
อันนี้นะครับเฮียเนี่ย
อ่ะ คือเราบอกว่าศูนย์หัน7นาฬิกา
ครับ
เราก็ต้องมาบอกว่านาฬิกามันคืออะไร
ครับ
ฉะนั้นวันนี้ เราหันหน้า
หน้าจาน
จานเปรียบเสมือนนาฬิกาหันหน้าหันนาฬิกา
ครับผม ครับ
พี่ปูลองบอกสิอันเนี้ยมันกี่นาฬิกากี่โมง
ครับ อันนี้6 นาฬิกา
อันนี้
12 นาฬิกา
อันนี้
9 นาฬิกา3 นาฬิกา3 นาฬิกาอันนี้9 นาฬิกา
อันนี้ 9 นาฬิกาเราจะต้องหันศูนย์
ไปที่7 นาฬิกา
ตัวนี้นะครับ
ครับ
หันไปที่
7 นาฬิกาครับ
7 นาฬิกานะครับลองเลยนะ
ลองดู
ตัวเนี้ยที่ผมบอกแปลกที่สุด
ครับ ครับ
ก็คือหัน
มันจะหันตัวนี้เฉพาะรุ่นเดียวมี 800ตัวเดียว
นั่น แป้นมันจะออกทางนี้นะ
ครับแป้นมาด้านนี้
แล้วศูนย์เนี่ยหันประมาณ7นาฬิกา
ครับ
นะครับแล้วเราก็ยันเข้าไปเลย ทีนี้
ตอนนี้เราตั้งไว้ที่ประมาณสักเท่าไหร่เฮีย
ตั้ง เท่าไหร่อ่ะประมาณ
38
38แล้วกันอ่ะเนี่ยประมาณเนี้ย
ฮะโดยส่วนใหญ่
7นาฬิกานะครับ ทีนี้เราจะดูสัญญาณที่อ่อนที่สุดก็คือ
ครับ
นี่ไง
อันนี้คือเราปรับจากตัวอ่อนนะเฮีย
ตัวหน้าจานอ่ะสัญญาณที่อ่อนที่สุด
ครับผม
แล้วปรับหน้าจานส่ายซ้ายส่ายขวา
ครับผม
ให้ได้สัญญาณที่ดีที่สุด
ครับ
นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีผลด้วย
ครับ
นะครับเนี่ย ตัวนี้ก็อาจจะซูมขึ้นซูมลงให้ดูสัญญาณเราสามารถดูตรงนี้ได้เลยเนี่ย
ครับ ครับ ครับผมครับผม
ให้ได้ดีที่สุดนะครับ
ครับ
อาจจะ หันทวน ศูนย์หันทวนเข็มนาฬิกานิดนึง
เข็ม ครับครับ
ลองทวน มันก็จะตกนะ
ครับ
เราหันขึ้น
ประมาณไปใจ
หันตามเข็มนาฬิกา
ครับ
สุดท้ายแล้วดีที่สุดก็อยู่ตรงตำแหน่งนี้ 7นาฬิกาเนี่ยประมาณนี้อาจจะกว่านิดๆสรุปง่ายๆนะก้ม
อยู่ประมาณนี้ 7 นาฬิกาครับ
ก้มเงย
ครับ
ซ้ายขวา
ครับ
LNB ขึ้นลง
ครับ
บิด ทวนเข็มให้ได้ดีที่สุดในสัญญาณที่ต่ำที่สุด
ที่ต่ำที่สุด
ฉะนั้นเนี่ยบางความถี่ที่ความแรงก็จะลดทอนไปบ้าง
ครับ
ฉะนั้นเราก็ต้องเลือกสิ่งที่ด้อยที่สุดเพื่อที่ให้รับดีที่สุด
ครับผม ครับ
ฉะนั้นยี่ห้อไอเดีย
ครับ
มีวิธีปรับแบบนี้นะครับ
ครับ
ฉะนั้นต่อไปเราก็จะมาลอง
ลองที่
LNB
92
820นี่
820
นะครับ
820มา
820 LNB ตัด
ครับ
5G เหมือนกันแต่ที่ห่างไกล
ตัด 5G เหมือนกัน ห่างไกลกับเสาส่งสัญญาณ
เสาส่งสัญญาณโทรศัพท์มือถือนะครับตัวนี้ก็ใช้ได้2จุด
ครับ ตัวนี้จะหันอย่างนี้ไม่ใช่ได้หันแบบเดิม
ก็ประมาณ38เหมือนเดิมอ่ะ
ครับตัวหน้าจะตัวนี้หน้าตัวนี้จะเปลี่ยนแล้วนะฮะเห็นไหมเฮีย
ประมาณ7 นาฬิกา แป้นก็จะ
แป้นจะเปลี่ยน
ขนานกับพื้น
ครับ
นะฮะประมาณนี้
ครับ
ส่วนใหญ่ของไอเดียก็จะเป็นแบบนี้
จะเป็นแบบนี้
ศูนย์เราสังเกตศูนย์เป็นหลัก
ครับ
หันประมาณ7นาฬิกา
ครับ
เสียบ
ก็ประมาณ
ก็ประมาณ 40
ครับเท่าเดิม
เท่าเดิม นะครับ ลองสัญญาณแล้วก็ลองสองขั้ว
แล้วก็ลองสองขั้ว ได้ทั้งสองขั้ว
ได้ทั้งสองขั้วโอเคงั้นช่างรอ
อ่ะเดี๋ยวเรามาที่900
โอ้
แม่มือยังไว
900ครับผม
900อันนี้ก็คือ900 LNB ที่มีแนวฮอแนวเวอร์อยู่ในรูเดียวกัน แล้วก็ติดตั้งที่ใกล้สถานีเสาอากาศโทรศัพท์มือถือ
ที่ การสถานี โทรศัพท์มือถือแม่
โทรศัพท์มือถือโอ้จำไม่ได้
จำไม่ค่อยได้
นะครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน
ก็แบบเดิม
นะครับศูนย์หันประมาณ 7นาฬิกา
ครับ 07 นาฬิกา
ตัวนี้คร่าวๆก็ประมาณ7นาฬิกาแป้นก็ขนาน
ครับ แป้น ครับ
กับพื้น
ครับ
ก็ประมาณ 38เหมือนเดิมอ่ะ
38 ประมา
เนี่ยประมาณเนี้ย
ณ
ประมาณนี้
อ่ะผมเสียบบ้าง
อยากเสียบสิท่า
ยักษ์
เสียบไปเสียบมาจานเคลื่อนเลย เนี่ย40โอ้โหมันเป๊ะเลย
ครับ
ทุกอันเหมือนกัน
ครับ
40 41น่ะโอเค ศูนย์ก็หัน7นาฬิกา
ครับ
แป้นขนานกับพื้น
ครับ ตอนนี้มาตัว
920 2 จุดใกล้เสาส่งเหมือนกันตัวที่กินกระแสเยอะ
920 ครับ ครับ
นะครับ เช่นเดียวเช่นเดิมเหมือนกัน
ครับ
เหมือนเดิมทุกอย่าง นะครับเสียบ
เสียบ
40 41ตัวนี้จะแรงกว่านิดนิด
ครับ เราก็มาเสียบอีกรูนึง
ทำงานมั่งอยู่เฉยๆ
อยู่เฉยๆเดี๋ยวจะไม่มีประโยชน์
40
ใช้ได้
ใช้ได้
ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ของไอเดียกำหนดไว้
ทีนี้มา
ตอนนี้มาตัวพิษตัวเรียกว่าตัวสำคัญเลย
แยกฮอแยกเวอร์
แยกไวเวอร์
นะครับ เราเสียบรูนี้ไม่ได้เพราะ ไทยคม C-band
ไทยคมเนี่ยมีฮออย่างเดียว
ไม่ส่งเวอร์
ครับ
ฉะนั้นเราเสียบอย่างนี้ยังไงหมุนให้ตายก็ไม่มีสัญญาณ
แล้วตัว มันหมุนอะไร เดี๋ยวเราจะเสียบให้ดู
นี่เหมือนเดิมนะ
เสียบ ผมเสียบแนวฮอนะ
เสียบแนวฮอ มา40เหมือนกันเสียบเวอร์ดิ ไม่มี เวอร์ไม่มีสิ่งสำคัญที่สุดคือ LNB ของไอเดีย
ครับ
ศูนย์หัน7นาฬิกาจานติดตั้งจาน
ครับ
ดาวเทียมไทยคม C-band
C-band
ฉะนั้นดาวเทียมดวงอื่นไม่เกี่ยวนะครับเราเนี่ยบอกว่าสัญญาณ40เดี๋ยวเพื่อนช่างเอ๊ะทำไม
ครับ มันได้แค่นี้
เฮียปรับได้แค่นี้เหรออันนี้ผมที่ผมบอกไง
ใช่ ก็คือเอาที่อ่อนที่สุดก่อน
ช่ องที่อ่อนที่สุดแต่ช่องที่แรงมันมีอยู่
ไม่มีอยู่
พี่ปูลองดู
เดี๋ยวเราจะ เอาแรง
ไม่ใช่ <laughs> นี่83
ว้าว
สัญญาณดีมากจาน5 ฟุตนะ
จาน 5 ฟุต
จานเล็กสุดนะ
5 ฟุตอันนี้เล็กสุดรับได้85ถือว่าเจ๋งละ 83ครับ
ของไอเดีย 83 นี่ก็สัญญาณก็
ใช้ได้
ใช้ได้ใช้ได้
เราก็แสดงให้เห็นแล้วว่า LNB ของเราเนี่ย
ได้หัน
ได้หันไปตามทิศทางที่0
ไปทาง
7 นาฬิกา
7 นาฬิกา
แล้วใช้เลข0 เป็นหลักส่วนยี่ห้ออื่นอาจจะใช้เป็น240 หรืออะไรก็แล้วแต่อันเนี้ย
เป็นหลัก หรืออะไรก็แล้วแต่ คือเป็นจานดาวเทียมไทยคม C-band เท่านั้นนะศูนย์หัน7นาฬิกาเอเชียแซทไชน่าแซทเอเชียแซท5เอเชีย7ก็จะเปลี่ยนกันไป
ครับ ใช่ ครับ
นะครับวันนี้เรามาบอกถึงดาวเทียมที่เราใช้กันมาก
ครับ
ในระบบ C-band
ใช่ครับ
LNB ของยี่ห้อไอเดียทุกรุ่นศูนย์จะหัน7นาฬิกาเรามองศูนย์เป็นหลัก
ตอนนี้รายการของเราก็มาชี้แจงแล้วนะว่าไอเดียก็มีจาน มี LNB มี
เครื่องรับ
เครื่องรับ
สัญญาณที่บอก
สัญญาณที่บอก
แล้วก็มีเครื่องมือวัดด้วยนะ
เครื่องมือวัดด้วย ไม่ใช่ว่าเพียงแต่ว่าเราจะทำ
มีหลาย
MATV อย่างเดียวไม่ใช่
MATV มีหลากหลายเลย
เรามีหลากหลายแต่ว่าเราก็ไม่ทิ้งไปเพราะฉะนั้นวันนี้เนื้อหาสาระของการที่มานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องจานดาวเทียมก็คงจะต้อง
ครับ
ยุติอยู่เพียงแค่นี้แล้วก่อนแล้วก็ EP หน้า EP ต่อไปเราก็จะมีอะไรดีๆมานำเสนอสำหรับวันนี้
ได้
ช่างรอมาแหมเข้ากล้องหน่อยไหนๆจะไปกันแล้ว ไว้เจอกัน EP ต่อไปในวันครับ EP นี้เราก็
ขอลา
อำลากันก่อนสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ